บ่เป็นตาไปแม่เอ้ย
คณะใหม่ สบายดียามเช้าๆ พ่อแม่พี่น้องจ้า เช้าก็บ่เช้านะพี่น้องเอ้ย มาแต่หาเห็ดหาบ่ได้พอดอก ได้เห็ดอัน ห้อย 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 ดำๆ ปิดได้ให้แน่ดำ ปิดได้ให้แน่
สบายดีพี่น้อง
<coughs> ได้เห็ดก่อสองสามดอก ไปเขี่ยจนสิตายก็พอดีแท็กพี่น้องเอ้ย มันเห็ดให้หยาม ไปหากระเซ้าซุยบ่คือจังว่าได้เมื่อวานนี่ไปในนาซื่อๆ บ่ได้ไปไกลกวาง
คืออัน คือหลานกับน้องจ้าหลาว่าอันขุดปานว่าอัน สิดำนาว่าซั่น อีเจ้สายแดกนะกลนปานมาสิดำนา
กลนเอาแล้วก็หักตีนมันลงพังเมียน ของเอา ของมันดอกยาวพี่น้อง เด้อพี่น้อง พี่ ดอกเห็ดนะ พ่อเฒ่าเป้นั่นแหละ จังว่าเราบ่เห็นเนี่ย เราเขี่ยอาทิตย์นะมีแต่ดอกใหญ่ๆ
คือหลานลงไปว่านนี่แต่ก่อนนู่นนั่น แล้วเห็นแม่กับลูกแบกแหยงยืนหน้าตาพังหวยนะ แล้วบอกเขาปล่อยกล้วยแล้วนำกล้วย
น้ำอย่าไปหลอกกันนะลูก
บัดคืนมาเลย ป้าเขาจูดป่านะ
คลิปอีร้อยนะ โอ้ย กูว่าบักเสียงเลยจูดนะ
บ่หากระจูดบ่ทันได้ไหมหลาย อย่าเขาจูดหาเห็ดนะนะมันถูก
โอ้ย ไปจูดหาเห็ดแค่ได้ มันก็ไหม้เห็ดไปแล้วค่ะมันมี
แล้วของมันถูกอีหลี
สร้างเห็ดเนาะ
เขาหากระจูดบ่ทันได้ไหมหลาย
เจ๊ดำเขาอัน เขามาเยี่ยมเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่า อันคนหันมัง คนไปคนใจซื่อๆดอก เป็นอันเจ็บท้องหลายมื้อแล้ว ไข้แน่เลยแหละ ไปนำหาหมอ
เข็มไปใส่ โอ้ย
ไปนำหาหมอน่ะพี่น้อง ใต้ซอดเหนือหมอก็บ่มาจักคน หมอบ่อยู่ หมอรีซอกับหมอดวงน่ะก็ขึ้นเมืองไชยภูทอง หมอบุ้มน่ะก็ไปวังเวียง แม่คุโน่น่ะก็ซอกสองสามมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย จักสิไปหาไผละบาดนี่บ่มีผู้ไปนะ
แม่ติน่ะไปหลายมื้อแล้ว
ยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย ไปเที่ยววังเวียงพุ้น เจ๊ดำเลยเข้ามาจอบ เฮากะ
เห็นเพิ่นเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเนาะ
ไปวานนี่ก็แล่นเข้ามาจอบ เพิ่นก็ออกไปอีกก็ไปหาเห็ด ผู้เฒ่ากินข้าวบ่แซ่บ เจ็บท้องพี่น้องเอ้ย
อันยังสินะมันบ่นะพายนะ
กูสิไปสอนอยู่มื้อแลง แมงหางแดงกับนั่นแหละ กับหัวแก้วแหละ
โอ้ย มันหนามกูแล้วก็เจ้าน้องหน่อยนะ น้องโกเวียนนะต้นมันลงมันคา
มึงได้ยังก็เข้ามานะปลา มันเน่าแล้วใช่ปะ เนี่ยบ่ได้เข้าตู้เสาตีติ โอ้ย เจ้าสิเฮ็ดหยังกินแม่ สิเฮ็ดปลาแดก
ปลาเหม็นเนาะ
ปลาเหม็น สิได้ปลาเด้ หลายปานนี้ติดำ
ปลาหลานชายซื้อ
ซื้อแล้วผัดบ่ฮักษาเนาะสู อุ้ย
แต่บ่เข้าช่องฟีดไว้พี่น้อง
เฮ็ดปลาแดกเฮ็ดได้แม่ เอาห้ำมาใส่บ่
เอาห้ำมาใส่แล้วก็สิเอาลงปลาแดกซุ่ม
ผู้เฮ็ดก็สิขยุหากซะแล้ว แม่เจ้าจะไปเอาลงถังอันนั้นเฮาได้ เฮ็ดต่างหากโลด
ใช่สินะ
โอ้ย ไปสิไปเอาลงถังปลาแดกตัวเฮากิน
ปลาน้อยนั่นแหละ
โอ้ย
ให้อยู่ไสซะแม่
ปลาน้อยกูถอกลงกัน
นี่ๆๆเอาส้มมันเอาหน่อไม้ส้มนี่ออก
เด้ไปใส่กระปุกแล้วไม่สมมันแห้งก็บ่
ปลามันซื้อเท่าใดก็ได้ไหมน่ะ
ปลา2 โล
ปลาบักบานได้นี่น่ะ ตัวนี้น่ะเนาะแม่
จาก
แม่น
จาก
ปลาหยังวะเฮาลืมแม่นนั่นแหละปลาบักบานเขาจื้อหางมัน นึกว่าเจ้าดังไผจูดอันนี้ซะบ่
ตรงน้ำ
ป้าบ้านมันสิโต
เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ยเฮาอัดสี่ไปเมื่อคืนนี่น่ะ มินนี่กะทินเฮาพอที่แท็กน่ะขี่นำกัน เจดำน่ะอัดสาม
เฮาน่ะสามพี่น้อง
อันน้องสลาเจดำเคยหลาอัดสามไปเมื่อคืนนี่ เฮาน่ะอัดสี่ <laughs> โหลดนะแอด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 
พอผ่านกันกับแม่น้องเทนไป
เจ๊จอยนะไปกับ ไอ้โม
มาหอดเฮือนหน่อยเพิ่งเกิดมานอนเว้ากันอยู่ สาวเอื้อยมาอ้าเปิดประตูให้เฮาแหน่อ้า
เข้ามาจากโมง
มาเฉยมามันมาผู้เดียวมัน
อ้าว
แม่บอกเทศน่ะมาอาบน้ำไปได้อันนั้นน่ะมาอาบน้ำกับบักดำ
มันไปผู้เดียวติ อ๋ออ้าว
บ้านแม่
เยื่อยน่ะบ่ได้ไป
อีเอื้อยนะมาอาบน้ำป้าน้ำล้างอีก
อืม
แต่เขามาจากโมงจังหวะ
อืม
ขึ้นรถเสียได้ไหมป้า
ฮะ
รถคนเสียแล้ว
เออเมื่อคืนมีโหลดคนเสีย
น่ะ มันบุญบัตรนำโบมันละเคย
รถเช้า
เฮ้ยสีผมมึงงามนะเว้ย เออมันออกมาในงามเฮ้ยกูมักแบบนี้แหละ โหลดผู้สาวน้อยน้อยก็เขาบักแท็กอีกว่าซั่นเว็บไอ
น้อยมันเมาซ้ำรุ่นเข้ากัน
ห่วย ปี 2019มันก็สิ30,000ปลายพู้นแหล้วปี2019 เนาะเฮ้ย
โอ้ย
มันก็ยังใหม่ๆ
มันเคยบ่เห็นบ่ปีน่ะเด้ปีชาวแป้งน่ะก็ยังหลุดเสียหั่นน่ะ
สาแป้งหมองลำเหลืองลงนะ
เอ้ย ว่าเขาอันเอาหลุดขึ้นหลุดตู้หลุดอันหลุดอันหุ่นใดหั่นเด้
จะกูลืมละ
หลุดเสีย
โหลดเสียว่าซั่นเมื่อคืนนี่เอาไปเลยบ่สู้บ่ได้คืนบ่สู้
หลุดเสีย ปีชาวแป้งน่ะ
บ่ไล่บ่ทันไล่ทันแหละ
อ๋อ
อ้ายอันนั้นถามว่า เออพวกหลักก็ถามอ้ายนะว่า จะมาหยัง กล้องร้อนอย่ามาหลัดแล้วก็ตีโค้งไปเลย
อ้าวถามเขาพอบ่จับเขา
ถามเขา
บ่จับ จักว่ารถนั่น เออเขาบ่จักว่ารถคันใดคันใด
อันใด เออ
เออ
มันหลายคัน ก็ไปนำกันสี่คน เออ
โอ้
โธ่กันนำกันสี่คนว่าซั่น
เอารถคันเดียว
พวกหลักน่ะก็โอ้ยตั้งซ้อมหลัก
ของรถนะก็เจ้าบ่ได้หับผากเมื่อคืนเห็นบ่ก็เจ้าประกาศน่ะ
แม่นแม่บ้านก็ประกาศอยู่เนาะในหมอลำเรื่องน่ะ
แม่บ้านก็เจ้าก็ประกาศอยู่ว่ารถนั้นบ่ได้หับผาก
ให้ระวังเอาเอง
ระวังเอาเองเพิ่นก็ว่า
เพราะว่าคันสิรับผากมันก็หลายหม้องหลายอันนั้นเนาะเฮ้ยเนาะหลายขั้นตอนเขาเจ้าก็เนาะหลายทางหลายอันนั้น
ก็เจ้าย่านหักษาบ่ได้ว่าซั่นเนาะ
บ่ได้มีกระแจแม่เขาเอาไปนะแต่บ่ฮู้
แม่น โอ้ย
โอ้ยเขามันให้สลาดแหละคันว่าคนสิลักนะ
ซั่นเขาสิเป็นขี้ลักบ่ทำแหละ มึงหลอกคอนะมึงหลอกลงไปเขาสิย้านหลายๆแหละ
เขายัน
ใช่เขาได้สิเป็นโจรได้
เขายันฮักกับพ่อ
โอ้ย ฉันเขาสิเป็นโจร
อืม
เขาไม่ได้โจรกระจอกนะเขาได้รถไปขี่ฟรีๆเพราะว่ารถเถื่อนรถก็ได้รถบ่มีหนังสือถ้ารถปลาเผาเนี่ยเอาไปเขาก็เอาป้ายออกนี่แบบของเฮานี่พี่น้องนี่
อืม โอ้ ย อืม
เขาเอาป้ายออกเลยกับจำบ่ได้เนาะเฮ้ยรถตัวเอง เขาไปเฮ็ดนี่
รถมันคือกัน
โอ้ยรถคือรถ
ขึ้นนี่รถเขาน่ะเขาแต่งค่ะแท้รถเขาหลักไปนะแต่งกระแมท
แต่ว่า
อืม
แม่น
กระแมทกระแมทต่าง
รถบ่มีหนังสือหลายพี่น้องทางฝั่งลาวเฮาเนาะรถอันเว็บไอแปลว่า
เออ
อันนี้คือประกาศอิหยังก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้อง <laughs> สิประกาศว่าเออรถลาวบ่มีหนังสือตายกูบัดนี้
ใครแน่แต่ว่าอันมองเบิ่งลำเรื่องนะมันเดินกว้างเลย
ปานนี้พอดีแท็กนะไปจอดรถเฮาไว้อยู่อันมืดๆที่
ถ้าผู้ใดจะเข้าเบิ่งลำเรื่องเบิ่งคืนซอแจ้งนะเขา
ห้อยเฮาก็ไปไล่ขาเพิ่นเอาเขาเมื่อคืน
เอาก็ไปจอดในน่ะบ่เป็นหยังเพราะมันเดินกว้างเฮารักษาได้อะนะ
แม่นว่าเดินกว้างคักอะลีหรอ
โอ้
กั้นใจอยู่หมับๆเนาะว่าฝนสิตกเมื่อคืนนี่
โอ้ย โพนเฮ็ดปวกเน่าโพน
แม่นๆๆบ่เฮ้ยตกกะหมู่บ่ใหญ่เฮ็ดปวกหมู่ทออีหยังนี่
เฮ็ดปวกบ่เน่ามันบ่ตกดอก อือ
เออ ว่าได้อันฝนตกดีตัวหัวปีบัดยามดำนาน่ะสิบ่มีฮอดน้ำจูบตกกะ
ห่วย มันก็สิหันแหละ
น้ำนองกูปล่อยปลาโอ้ยสิได้จูบตกกะอยู่บ่นี่นะ ว่าแล้วสิไปเอาปลาแดกลงปลาแดกเฮาโอ้ยอีแม่นี่ก็ได้ พังเบิ่งพี่น้องเอ้ยพังเบิ่งแม่อาเต้มามื้ออื่นเนาะหรือว่ามื้อแลงจังสิไปนำมันมาใส่พี่น้องเอ้ย
ไปที่เดินวังเวียง
โทรหานั่น
ไปเที่ยว
ฮับได้ยินแต่เสียงทึมทึมทึมอยู่
ว้าย
โอ้
จังพ่อและ
แม่อาเต้นี่
ไปถ่าย ถ่ายรูปลง
เฮาผัดเป็นบ่ได้เป็นเพื่อนในเพจแต่ว่าเป็นเพื่อนกันใน Messenger โทรหามันบ่เห็นดอกว่ามันโพสต์อยู่ไสอยู่ไส ไปนำฮอดเฮือนเมียหมอลีซอเมียหมอลีซอโทรนำหมอลีซอเจ้าอยู่ไสอยู่เมืองไชยภูทองมื้ออื่นก็บ่ว่างบอกเขาโลดบ่ต้องมาซั่น <laughs> หมอลีซอน่ะก็ได้
อืม อ่า โอ้ยไปสิไปเช้านี่
ฮะ
ไปเช้านี่
เออ
ว่านนี่ยังเห็นอยู่
เขาสิไปสองมื้อ
ที่บ้าน
เขาสิไปสองมื้อ
คืนนี่ก็เห็นอยู่บุญ
กูลงไปนำฮอดโรงหมอน่ะอัดประตูจอหล่ออยู่แน่สมมุติคนไข้มาได้สาเหตุใดบ่มี
ตาย
ตายเจ๊ดำว่าพี่น้องเอ้ย อีหลีหั้นแหละ
ตายสถานเดียว
หมอบุ้มกับแม่อาเต้ก็ยังบ่ทันมาแต่เวียง ไป 3-4 คืนเลยพังเบิ่งมื้อนี้ย้านค่ำพู้นแล้วสิมาเฮ้ยค่ำบ่ค่ำก็มื้ออื่นเช้า
อืม
คันแม่คุโน่หมอประจำบ้านกับ ซอกอันนั้นก็ได้โอ
อืม้
ย โอ้อันนี้คือวิธีทำปลาแดกของเฒ่าแม่พี่น้องจ้ะ
แต่ตกมาเจาะ
มั
พ่อบ่เนาะ
กเกลือเลยเฮ็ดได้แม่เจ้าคือบ่เอาเกลือขาวแม่
มาเกลือใส่ บ่
มาเกลือกะห้ามใช้
ห้ำได้มีติแม่
ห้ามก็สิย่างไปคอพุ่นแล้วตึมๆ
ให้บักห้ำไปคอให้บ่ต้องย่างไปดอกห้ำเอ้ยเอาต้องย่างไปคอห้ำนะพ่อเฒ่าเนี่ยลูก
โอ้ยมันสิเอาห้ามอ่อน
วู้ จะแม่นซาดเนาะ
มันสิเอาห้ามอ่อน
นี่แม่ชุบ
เจ้าเองสิฮะ
เล่นละเลียนหรอ
สิหาเอาตัวห้ามแก่นะ
สิไปเอาเอง
ผ่านเฮือนคนเป็นแห่งเบิด
เจ้าเอง
เอาห้ามมาปกใส่เลยเฮ็ดได้แม่เอาลงให้
ไม่ก็ขลุ่นใส่กันแล้วก็เอาลงให้แล้วเนาะ
เนี่ยน้ำมันได้ซะ
ไปสิไปใส่น้ำ
บ่แล้วมันมีเองบ่
อืม
สั่นติแม่
แล้วมันก็น้ำเกลือ
อันนี้อาหารเช้าค่ะพี่น้องกินไปแล้วแล้วตำบักหุ่ง
ไม่แน่เอาเองหรอก
อันน้ำแกงเห็ดปวกอันนี้นะ
เออ
มึงบ่จักอันห้ามแก่ห้ามย่านหานย่านปลาเน่า
อีกคนนึง
เนาะดำเนาะมันเป็นแหละปิ้งกินมกกินน่ะเนาะแซ่บปลาใหญ่นี่นะ
อืม
หามเอ้ยอย่าไปเล่นไกลได้ ปิดโรงเรียนเลยท่านละเซ็งคือจังหวะหรือว่าใด
ยังทันได้ปิดวันพานไปใหม่ไปปกติคือเก่าสั่งไปเซ็ง
มันค้านไปใหม่บ่ก็เขาสิปิด2มื้อนะของบุญบ้านเขา
เขาบอก เขาบังคับนั้นยันเดือน6ก่อนสิได้เซ็ง
อืม
เฮาว่าเฮาสิพาไปเซ็งเองนี่พี่น้องเอ้ยลูกก็ได้คันบ่แนะนำคันบ่อันน่ะมันวัยรุ่นคือว่าแหละพี่น้องคือพี่น้องเห็นแหละวัยรุ่นมันต้อง
อืม อืม
เคร่งครัดแล้วก็ต้องใส่ใจ
อืม
เนาะดำบ่ว่าลูกไผ
บ่ใส่ใจนะเขานี่ติ
บ่ใส่ใจบ่น้ำไหลน่ะโอ้ยบ่เป็นตาดอกพี่น้องเอ้ย เฮาก็ว่าอยากให้ลูกเป็นคนแหละแต่เลี้ยงได้แต่โตลูกก็ได้จิตใจเขาบ่จักสิเลี้ยงได้ส่ำใด
อืม อิหยังก็
แต่คือเฮาแต่เป็นสาวเฮาก็ยังดื้อบ่ได้ฟังความพ่อแม่ได้อย่าไปอย่าไปสิแฮ่งไปซ้ำไป
แม่บ่ เฮ้ยมึงสิว่าเฮ้ยไปบุญเฮือนหินไปกับแม่น้องอายเนาะ
<laughs>
ถ้าพ่อก็ทำแม่แล้วไปตึกแห่หัวขะยอง
อืม
อืม รถก็เจ้าเขามานี่เด้กงม่วงใหญ่เฮือนพ่อใหญ่เขียวนี่เฮือนพ่อจันนกนี่
อืมหม่องปุ้งหม่องซอเออหม่องซอ
เออกงม่วงซอใหญ่ โอ้ถ้าพ่อก็ทำแม่หาก็เลี้ยวเห็นอยู่ทุ่งนาบ่ทั้งนี่ขึ้นรถเลย
<chuckles>
ไปกับน้อง
อืม
ถ้ามาน่ะย่างมา
อืม
ย่างได้พี่น้องไปบุญตะกี้นะ
บุญเฮือนหินมันใกล้มันไกลมันไกลส่ำใดพี่น้องเฮาก็ยังเคยย่าง
ว้ายผู้ แถวบ้านคึมหนองบัวผมมีแต่ย่าง
พอ
ย่างไปฟังลำเรื่องลำเรื่องมวนตะกี้นะ
พอ เดี๋ยวจังเฮ้ยเดี๋ยวจังสัมภาษณ์เขาเขาไปเบิ่งลำเรื่องเมื่อคืนนี่เป็นในใดวงนี่
อืม
ครั้งแรกได้นี่เข้ามานี่
อืม
เออ
ไปเบิ่ง
หักบ่เบิ่งคือจะบ่อันนั้นปานใดพี่น้องเอ้ย
บ่ดังเฮ้ย แต่เก่านั้น
คือวงในโนนชมพูเนี่ยพี่น้องในบ้านพอดีแทงน่ะปื๊ยสุดยอดเสียงเขาน่ะ
โอ้แต่เก่านั้นคันลำเรื่องนั้น
แบบ อันนี้พระเอกฮะก็เพิ่งฮัดบ่เห็นบ่เขาเว้านะเฮ้ย
อยู่ทุ่งนาโดจะแม่นมันได้ยินคักอันนี้บ่ได้ยิน
อืมบ่ได้ยินบ่ได้ยิน
แต่หม้อย อยู่ทุ่งนานั่นได้ยินคักปะยัง
เดี๋ยวถ้าเบิ่งเงินถ้าแม่ไปเอาห้ำพี่น้องมาใส่อั่น ปลาไอ้ลอยได้เห็ดปวกมาขายให้อั่นกิ๊กเพิ่นเฮ้ย
น่ะ
อืม โลปลายมึงเอ้ยเขาให้เพิ่น200บาท
เออ
เออให้เด้น่ะพี่น้องนอนอยู่หั่นน่ะนะฮะเด้น่ะนอนในเปน่ะ
อื
ลูกแม่เฒ่าอันนี้พี่น้องแต่เพิ่นนอนอยู่นาลูกแม่เฒ่าเฮือนไกลอ้าวของน้องฮีรันเนาะ
ม
<coughs> เพิ่นเป็นชายโสดทุกมื้อนี่ เมียถิ่ม <laughs> ชายโสดเมียถิ่มไอ้ลอยตายคือยังอะนะ เรียบร้อยยังเฮ็ดสอดแจ้งพี่น้องเอ้ย หากเห็ดน่ะดอกชุมดอกบานเด้อ
เออ
โล 6 ขีด
เมื่อคืนนี่ก็บอกที่ใจขึ้นมา
เขาให้เพิ่น 200 บาท คันแม่นอันกิ๊กเพิ่นบ่เอากูก็สิเอาซอยเพิ่นอยู่ ของแนวผู้บ่าวโสดพี่น้องเอ้ยหาเงินใช้เอง
อัน แต่คำหนึ่งเลย มันเป็นอะไรแท้เฮ็ดนี่ เออกูบอกไป
เพิ่นเว้าอีกเด้อบักบอยเพิ่นเว้าอีกเด้ออีเจ้มึงสิได้แต่มึงบ่อีเจ้สายแดกกูก็ได้คือกันนี่ได้อีกได้ว่าในคลิปนะ
ลุกขึ้นมาแล้วก็บิดหลุดลงไปไปซะเฮ้ย
มันเห็นดิกูขึ้นน่ะ
จ้ะ
เพราะว่าเฮาย่างขึ้นน่ะย่างขึ้นทางเรือนสาวซุยพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
หาเห็ด
เฮามาแล้วเฮาก็ขี่รถออกกับน้องกฐิน
ไปก็ไปเขาดอนโกโค ลงทางวังโกโคบ้านโทรขึ้นมาอันน้องสาวละ
บัดนี้ให้น้องกฐินไปอยู่นำพ่อพ่อให้เบิ่งเขาเตะบานอยู่ในโรงเรียนม.ปลายหั้น
ใส่ห้ามได้พี่น้องบัดนี้
ป๊าด
ว้ายขำมันยังเสียงว้าย ว้ายอยู่
กระเทยตีบาน เกลือน่ะสิพอติแม่เฮาว่าเอาใส่อีก
โอ้ ใส่
อ้าวเบิ่งมื้อวานนี่นะเบิ่งน้ำอัน
ใส่ซ้ำเนาะไอ้พุ่นเนาะ
บ่ได้เบิ่งน้องเมียกันมัน
เอาก้อนมันน่ะแม่มาเกลือน่ะ
พวกแนวหันบ่แม่นสิมีไผเบิ่งเนาะอันบ้านน่ะ ไปเบิ่งอันน้ำพวกอัน
โอ้ยจะใครสิเบิ่ งกระเทยนะ
เออ
จัดบุญอยู่หม่องหนึ่งมาตีบ้านอยู่หม่องหนึ่งไผสิเบิ่งเนาะเฮ้ย
โอ้ อันบอกว่าหยามันน่ะว่าโอ้ยกูเห็นมีคนมาเบิ่งบ่ แต่เก่าคือคนหลายแท้
หน่อยหลายแล้วห้องจัดบุญละโมง
อันน้องสาลาว่าก็จะไปบุญบ้านนาโบโอ้ยคือเผาก็ไปก็คือบ่ถาผู้ที่ข่อยตีบานก่อนเขาอ่ะ ตีได้ลูกแล้วแล้วก็ นี่โหเจ๋ง
บ่แม่นบ่ผมกินในเฮือนแม่ตาหั่นบ่
บอกว่าหลานเป็นทีมเนี่ย
ก็กระเทยเฮือนน่ะ เออ
ทีมเดียวกันนั่นแหละ หมอนั่น
เอาเข้มใช่บ่
หมอนั่นดำ
เอาละแม่คันบ่เค็มมันก็สิเป็นติ
เฮ้ย
อันนี้คือ
หมอนั่นดำหมอละท่วงไหมอะไร
เสียวขึ้นเฮ็ดเทิงเด้อพี่น้องบัดนี้
เอาลงเอาขึ้นให้เทิงพุ่นเลยเฮาสิกวดแม่หมดแดงสิเข้าเฮือนเฮา
อัน มันออกแดดก็ทำไมมันขาวจังเพิ่นว่าเพิ่นเว้ากับหมู่เพิ่นนั่นดำ
ไผ อ่ะ
ดูกูสิ
<coughs>
กูอยู่ห่มนะเนี่ยไทยแกมลาวได้ว่านะ อู้ทำไมกูดำ
อืม
กูดำอันอิหยังขาวสกปรกคบไม่ได้เอ้
อืม
ยแต่เขาอีกก็โหเจ๊งทางเดินอะไรก็ได้
อันกระเทยน่ะก็ได้ เป็นตะม่วนเนาะเขาจะได้บ้านนึง
เออไปจังว่า
กูเก็บเห็ดลงรอหาเห็ดนี่ก็แซวแซวอยู่เสียงในเสียงเขาน่ะ
พากันเบิ่งกันน้องสาหร่าย ก็แม่น้องเดือน
กูว่าสิเข้าไปเบิ่งพัดโอ๊ยบ่ไปดอกคนคือบ่หลายส่วนอีซุยลงหาเห็ด
ในเขียว ตอนนั้นแหละอันคนเบิ่งนะ
โอ้ฮุบขึ้นครัวแล้วพี่น้อง
กับสาวเอื้อย บ่าวซัน
พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน
ผู้สาวไปนำบ่าวซันนะ
เออ
นะ
เออ เออ เออ
ไปนำบ่าว
เออ
ไปเบิ่งว่า
เออ
แต่ขอยืมแน่รถเจ้าน่ะ ขอยสิเติมน้ำมันให้ดอก ว่าแล้วเถอะ พาไปนะซัน ไป ไปซัน ก็เลยกูจะเลย
เออ
ไปเบิ่งวัด
ผู้บ่าวน้อยเอากระเทยไปเมื่อวาน กระเทยตีบาน ลาเลยพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ